ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าการซื้อบ้านหนึ่งหลังครับมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้ครับ มันเป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะดังนั้นถ้าเราไม่เตรียมตัวครับบางทีมันอาจจะโอ้อาจจะเกิดปัญหาก็ได้นะหรือไม่มีเงินไปดาวไม่มีเงินไปจ่ายค่าธรรมเนียมนะสำนักงานที่ดินแบบนี้ครับดังนั้นการเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าครับหรือการรู้การประมาณการค่าใช้จ่ายให้ได้ก่อนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันครับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ ในการซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกครับคือค่าใช้จ่าย ในขั้นตอนที่กำลังจะซื้อในกระบวนการกู้กระบวนการโอนครับอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายแรก ค่าใช้จ่ายตัวแรกสุดเลยครับที่เราจะต้องเจอครับคือค่าใช้จ่ายในการประเมินนะครับ ของธนาคารนะครับหรือที่เรียกว่าธนาคารเนี่ยเขาจะจ้างนะครับ outsource หรือพนักงานในบริษัทเขาเนี่ยครับมาประเมินราคาหลักทรัพย์ราคาบ้านราคาคอนโดของเราครับดังนั้นไอ้ตรงนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับซึ่งโดยส่วนมากครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับแล้วแต่ธนาคารนะครับหรือบางธนาคารครับเขาฟรีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ให้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่า let's say ว่าเตรียมไว้สัก สามพัน ห้าพัน ก่อนอันแรกนะคือค่าประเมินนะครับธนาคารนะฮะอันนี้คือประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทอันนี้ไม่เยอะอะไรครับเป็นค่าใช้จ่ายตัวเล็กๆแต่ค่าใช้จ่ายตัวที่สองครับอันนี้น่าสนใจครับค่าใช้จ่ายตัวที่สองครับคือเงินดาวน์นะครับ โดยส่วนมากครับ ไม่ ส่วนมากแล้วกันนะครับไม่ทุกโครงการนะส่วนมากเนี่ย เขาก็จะให้เราวางเงินดาวครับซึ่งค่ามาตรฐานค่า average นะครับของเงินดาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ราคาบ้านที่เราจะซื้อเช่นเรามีคอนโดมือหนึ่งเปิดขายสามล้านบาทเขาอาจจะให้เราวางเงินดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สามแสน บาทครับเห็นไหมว่าเนี่ยเป็นเงินก้อนค่อนข้างใหญ่นะ ซึ่งสมัยนี้ครับมันก็จะมีอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอีกกระบวนการหนึ่งแล้วกันนะครับที่เรียกว่ากระบวนการผ่อนดาวนั่นหมายความว่าเงินดาว สามแสน ใช่ไหมมันเป็นเงินก้อนใหญ่ Developer เข้าใจคุณครับว่าเงิน สามแสน เนี่ยมันหายากเขาจึงมีกระบวนการที่เรียกว่าการผ่อนดาวครับคือเอาไอ้เงิน สามแสน เนี่ยมาผ่อนสับเป็นงวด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 ให้คุณผ่อนก่อนตั้งแต่ระยะเวลา pre-sale ครับเนาะเนี่ยก็คำถามเมื่อกี้ช่วง pre-sale ครับเขาจะให้เราผ่อนดาวไปสักสองปีหรือปีนึงโครงการสร้างเสร็จก็โอนแล้วก็เริ่มผ่อนจริงเนี่ยครับคือกระบวนการผ่อนดาวนะฮะดังนั้นแล้วครับไม่ว่าคุณจะผ่อนดาวหรือคุณจ่ายดาวเป็นก้อนเดียวยังไงก็ดีครับคุณจะต้องประมาณการเงินดาวที่คุณต้องจ่ายให้ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นเงินหลัก หลักแสนละกันเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านก็แสน สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านก็สองแสนเนาะเงินค่อนข้างก้อนใหญ่นะฮะก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะครับแต่ตรงนี้ผมโน้ตเพิ่มให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ซื้อโครงการบ้านหรือโครงการคอนโดมือสองนะครับที่ไม่ได้ซื้อกับพวก developer นะ ผมจะบอกว่านะครับเงินดาวน์นะไม่จำเป็นที่คุณจะต้องจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียนอย่างนี้คืออย่างนี้ครับเงินดาวน์อะครับมันเป็นเงินบางส่วนที่เรามัดจำลงไปนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยฮะเราอาจจะเอ่อ เดี๋ยวก่อนขอโทษเดี๋ยวผมสลับใหม่เงินดาวน์นะครับ เงินดาวน์ตรงนี้เราอาจจะจ่ายแค่บางส่วนก็ได้ไม่ต้องจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านก็ได้นะอย่างเช่นเราตกลงกับคนขายนะครับคนขายขายบ้านสามล้านขายบ้านมือสองเนาะแล้วคนขายเขียนในสัญญาว่าเราจะต้องวางดาวให้คนขายเป็นเงินสดจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามแสน ผมจะเรียนว่าจริงๆตัวเลขตรงนี้ครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องจ่ายขนาดนั้นนะถ้าเป็นการซื้อขายมือสองระหว่างบุคคลกับบุคคลนะ เราสามารถจ่ายนะครับแค่บางส่วนเช่นจ่าย สามหมื่น สองหมื่น หรือ ห้าหมื่น ก็ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเราสามารถตกลงกับผู้ขายได้โดยการกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับลงไปในสัญญาจะซื้อจะขายครับดังนั้นสำหรับกรณีมือสองนะครับไม่จำเป็นนะฮะว่าเงินดาวของคุณจะต้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมโน้ตไปเลยนะก็เคยมีเคสนะครับเคยมีเพื่อนๆในกลุ่มใน Facebook เนี่ยแหละครับมาถามผมนะว่าเขาอันนี้คือเคสจริงเลยนะฮะตัวเลขจริงเลยเขาซื้อบ้านหกล้านมือสองต่อจากอีกคนหนึ่งนะครับ คนขายให้วางเงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หกแสน ก็ถามว่าเยอะไปไหมครับผมบอกว่าโคตรเยอะเลยครับเยอะมากเยอะเกินไปนะฮะไม่จำเป็นต้องจ่ายขนาดนั้นจ่ายแค่ ห้าหมื่น หกหมื่น ก็พอนะครับเนาะมันก็ ไม่จำเป็นต้องเอาไปจ่ายขนาดนั้นนะนะครับเนาะเป็นประมาณนี้อ่ะสรุปนะครับค่าใช้จ่ายตัวแรกครับคือค่าใช้จ่ายเรื่อง ค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ของธนาคารนะครับค่าใช้จ่ายตัวที่สองครับคือค่าใช้จ่ายเรื่อง เงินดาวนะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่โครงการนั้นๆกำหนดนะครับ อ่ะและค่าใช้จ่ายตัวที่สามครับเป็นค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับณสำนักงานที่ดินนะครับค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนนะฮะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าโอเคค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับจะประกอบด้วยสี่ตัวหลักๆนะครับอ่ะเริ่มตัวแรกนะครับคือค่าธรรมเนียมการโอนหรือที่เราเรียกกันว่าค่าโอนค่าโอนค่าโอนนั่นแหละครับอันเนี้ยตัวนี้ครับเขาจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาประเมินหรือนะครับราคาซื้อขายราคาไหนสูงกว่าเขาใช้ราคานั้นนะครับอันที่สองครับคือค่าจดจำนองครับค่าจดจำนองเนี่ยคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ครับหรือวงเงินที่เราไปจดจำนองนั่นเองนะครับตัวที่สามครับคือค่าอากรสแตมป์ครับอากรสแตมป์เนี่ยคิด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาขายหรือราคาประเมินก็ว่ากันไปนะและตัวที่สี่ตัวสุดท้ายครับคือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะครับอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาซื้อขายหรืออากรสแตมป์เอ้ยขอโทษของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินนะครับ และจะโน้ตให้นิดนึงนะครับว่าไอ้ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะกับค่าอากรสแตมป์เนี่ยจ่ายตัวใดตัวหนึ่งนะครับจ่ายอากรไม่ต้องจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ต้องจ่ายอากรสแตมป์นะครับแต่จะเห็นว่าอากรเนี่ย ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับแต่ภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ย สามจุดสาม นะ ตัวเลขค่อนข้างต่างกันนะล้านละ ห้าพัน กับล้านละ สามหมื่นสามพัน นะครับตัวเลขต่างกันเยอะเลยนะดังนั้นนะครับเติมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเนาะเมื่อไหร่ที่เราจะต้องจัดจ่ายค่าอากรสแตมป์ครับ เราจะต้องเสียค่าอากรสแตมป์ก็ต่อเมื่อนะครับเรานะฮะซื้อบ้านซื้อคอนโดหลังนั้นมาแล้วนะครับอย่างน้อยห้าปีเป็นเจ้าของโฉนดใบนั้นนะฮะอย่างน้อยห้าปีเราจะเสียค่าอากรครับหรือเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นคอนโดห้องนั้นครบหนึ่งปีเราจะเสียค่าอากรสแตมป์ภาษีธุรกิจไม่ต้องเสียเนี่ยเห็นไหมประหยัดไปเยอะเลยแต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าเรา เอ่อเรา ถือครองบ้านไม่ครบห้าปีหรือไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านครบหนึ่งปีอะครับเราจะต้องมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแทนซึ่ง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นครับนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งสี่ตัวนะครับที่เราจะไปเจอถ้าเกิดว่าเรานะครับไปโอนบ้านโอนคอนโดณสำนักงานที่ดินนะครับค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ จดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีธุรกิจเฉพาะอีก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยก็ต้องประเมินไปให้ได้ ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้ครับมันเป็นเงินหลักแสนถึงหลายแสนนะเอ่อเดี๋ยวก่อนสองบวกหนึ่งก็สาม สามสมมุติเราเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะคือ สามจุดสาม ก็ประมาณหกกว่าล้านละ หกหมื่น กว่าบาทนะครับสองล้านก็แสนสองแล้วสามล้านก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับเกือบ สองแสน เนาะดังนั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องประเมินให้ได้จะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับอ่ะนี่คือค่าใช้จ่ายสามตัวแรกนะครับก่อนที่เราจะซื้อ บ้านที่เราจะต้องไปเจอกันนะครับและพอเราซื้อมาแล้วครับจะเจอค่าใช้จ่ายตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวครับรู้หรือเปล่าครับว่าคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆลองเดาไหมฮะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้ครับผมจะบอกนะว่ามันใหญ่ไม่ได้แพ้กับค่าใช้จ่ายวันโอนนะสำนักหน้าสำนักงานที่ดินเลยนะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้ครับคือค่าใช้จ่ายเรื่องการซื้อเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งบ้านครับไม่ว่าคุณจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับมาตกแต่งเองหรือจ้าง interior มา built-in นะครับทั้งหมดนี้ครับล้วนใช้เงินนะครับซึ่งมันไม่ใช่หลักหมื่นผมยืนยันอย่างนี้นะยิ่งถ้าเป็นคอนโดโอเคคุณอาจจะตีงบให้มันอยู่ในสักประมาณแสนไม่เกินสองแสนพอไหวแต่ถ้าเป็นบ้านนะครับ โอ้ยเอาเรื่องเลยนะถ้ามันถ้าเป็นการตกแต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหรือทำงาน built-in บ้านเนี่ย มูลค่าของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่านะสำหรับเรานะครับคนที่จะซื้อบ้านผมคิดว่าเราควรจะ list รายการพวกนี้ออกมาก่อนอ่ะบอกเลยว่าโดยส่วนตัวผมทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะซื้อบ้านเพื่ออยู่หรือซื้อบ้านเพื่อลงทุนครับผมจะ list ก่อนที่จะซื้อด้วยนะว่าอ่ะพอเราดูหน้างานว่าบ้านนี้มันได้มาอย่างนี้สมมุติเราไปซื้อบ้านเปล่ามาลงทุนใช่ไหมครับผมก็จะ list ว่าผมจะตกแต่งประมาณไหนนะครับซึ่งอ่ะเราก็ list มาว่าอันนี้ห้องนั่งเล่น living room ใส่อันนี้อันนี้ห้องคือเราก็ดีไซน์คร่าวๆแล้วก็จดมาว่ามันมีอะไรบ้างไอ้สวยไม่สวยอีกเรื่องครับผมแค่ต้องการตัวเงินก่อนว่ามันควรจะมีอะไรประมาณไหนบ้าง ตีค่าเฉลี่ยออกมาครับไป search ราคาไปเทียบราคาในเว็บก็ได้เว็บอีเกียก็มี เว็บโฮมโปรก็มีเนี่ยครับเทียบราคาเฟอร์นิเจอร์ list ออกมาและเราก็จะรู้ว่าโอ้โหเฮ้ย พอซื้อบ้านมาแล้วเนี่ย มันจะต้องมีค่าตกแต่ง built-in อีกประมาณนี้ก็ต้องถามตัวเองย้อนกลับไปอีกครับว่าเออวันนี้ตกลงแล้วพร้อมที่จะเป็นเจ้าของบ้านพร้อมตกแต่งมาแล้วหรือยังเพราะมันคงดูแปลกๆใช่ไหมครับถ้าซื้อบ้านมาแล้วมาปูเสื่อนอนกันกลางบ้านเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ list ค่าใช้จ่ายพวกนี้ให้ดีแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องเงินในส่วนนี้ให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหาการเงินไปหยิบยืมในส่วนอื่นที่ดอกเบี้ยมันสูงมานะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะอ่ะทวนอีกทีครับตัวแรกครับคือค่าธรรมเนียมของธนาคารไม่ว่าจะเป็นค่าปรับเมินหรือค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ประมาณนี้ตัวที่สองครับคือค่าใช้จ่ายเรื่องเงินดาวน์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแล้วแต่ตกลงกับคนขายนะครับตัวที่สามครับคือค่าใช้จ่ายวันโอนณสำนักงานที่ดินสี่ตัวตามที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับและตัวที่สี่นะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับหรือการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน แต่ละตัวครับไอตัวแรกอะน้อยไอตัวเรื่องของธนาคารอะน้อยครับแต่ไอค่าตกแต่งไอค่าธรรมเนียมไอเงินดาวน์เนี่ย เบิ่มเบิ่มนะครับเบิ่มเบิ่มทั้งนั้นเลยนะก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับสำคัญมากๆ